สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านครับ นี่ครับ วันนี้พามาชมสวนอาโวคาโดครับ สวนอาโวคาโดที่อิสราเอล ดูครับนี่ ดูลูกครับ ดูลูก อีดู นี่ครับต้น ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ต้นนี้ แต่ลูกใหญ่นะครับนี่ลูก เห็นไหมครับนี่อืมดกครับ ข้างล่างก็มีนะครับนี่ข้างล่างนี่ครับ นี่เห็นไหมครับนี่ ต่ำๆครับ โอ้โห ดูครับนั่นก็มี นี่ครับลูก ดกนะครับนี่ ดูครับ ต้นก็ไม่สูงเท่าไหร่ครับต้น ดูครับ คัน เขาจะวางสายคู่เลยนะครับ ซ้ายขวา สายน้ำหยดนะครับ เป็นสายน้ำหยด ร่วงทิ้งก็มีนะครับ ดู ดูลูกครับ ลูกใหญ่นะครับนี่ ดูครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีก ดูครับ ความดก ดกมากครับ ดูครับ โอ้ ร่วงก็เยอะครับ เจอลมมาแต่ละทีก็ร่วง ต้นนี้สูง ดูความ นี่ครับ ดูครับ ดกครับดก ดกจริงๆครับ ลูกต่ำๆก็มีนะครับนี่ ดูกิ่งครับโอ้ เขายังไม่ทันได้เก็บนะครับตอนนี้ นี่ครับนี่ครับ กิ่งเอ็นแล้วครับกิ่งเอ็นแล้ว เดี๋ยวก็หักครับ ต้นนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่แต่ลูกใหญ่มาก นี่ครับดูครับโอ้ ดกมากเลยครับนี่ ดูครับ อืม ดกจริงๆ ต้นนี้ก็มี เหมือนกันครับดูลูกครับลูกใหญ่ครับ ดูกับมือผมครับ ฝ่ามือผม นี่ ดูลูก อือหือ ลูกใหญ่จริงๆครับ อ่ะ โอเคครับ ขอตัว จบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ